สิ
มื้อนี้มาปลูกต้นอโวคาโด้ครับ ลึก50กว้าง50ครับ
ปลูกกี่ต้น
10ต้นครับ
มีพันธุ์อะไรบ้าง พันธุ์บัคคาเนีย พันธุ์บูเจ็ด พันธุ์อะไรล่ะลืม กว้าง50ลึก50วางก่อน แล้วก็ รองก้นหลุมด้วยอะไรครับ
ขี้วัวครับ
รองก้นหลุมด้วยขี้วัวก่อน ให้เห็นยอดมันด้วย นี่เป็นพันธุ์บูเจ็ดนะคะ ค่ะ หันทาง ต้นเพิ่นไปทางใบนี่ไปทางทิศตะวันออก ถมเลย ตอนนี้กับเวลา เท่าไหร่ละ5 โมงกว่า เกษตรพอกระเทินมานาแต่ยามมือแรง ตะเวนตกดินแล้วจังมา แต่ก็ชอบงานเกษตร วันนี้เราจะปลูก10 ต้น รอบก่อน ปลูก3 ต้น 3 ต้นก็ยังบ่ใหญ่ปานใด10 ต้นพอได้เดือนหนึ่งเราจะมารีวิวให้เบิ่งว่า ต้นจะขนาดไหน ถมดินบ่ต้องให้ถ่วมเม็ดเขาเด้อค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยว1 เดือน จะมารีวิวให้ดู ว่าต้นเขาใหญ่ขนาดใด แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย